บ่ได้ขายดอกยาง รอบนี้ตกตลอด พู้น เมื่อคืนก็ตกรินหมดคืน บ่มียางขายนำหมู่ดอก เนี่ย เพิ่งได้ยาง 2 มีดเนี่ย โอ้ย 4-5 มื้อฝนตกเรียงกันอยู่เนี่ย งึดหลาย 2 มื้อตกเทื่อหนึ่งก็ไคนะเว้ย พายุก็ได้ พอได้ตัดยาง พอได้ขายนำเขานะ บ่ได้ตัดยางก็พอได้ตัดหญ้าให้งัวอยู่นี่ล่ะ พู้น เตรียมเข่งมาพร้อมมื้อนี้ แบกหญ้าสั้น โอ้ ย่างคือขาบ่มีแฮงแท้เลยนี่ ฮะ โอ้ เฒ่าแก่ แก่เฒ่าอีหลีเนาะ เอารถสั้นไปก่อน หอบบ่ได้ดอก มือเปล่ามีแต่หนาม ต้นบ่แห้ง พอสิได้กรีดกลางเว็นก็บ่ได้กรีดดอก พู้น รินแซะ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  ต่อพ่วงสั้นไปก่อน